สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม อ่ะวันนี้ก็นำเสนอนะครับผม พระนาคปกเนื้อชินนะครับผม เนื้อชิน อ่าพอดีผมไม่ได้เอากรอบออก เอาไปใส่กรอบกรอบเป็นกรอบปุ๊กนะครับ หยอดกาวไว้เขาหยอดกาวไว้ให้ให้ให้เขาหยอดไว้ ว่าน้ำเข้า นะครับ อย่างน้อยก็ โดนน้ำโดนอะไรน้อยหนึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับไม่น่าเข้า อ่ะขอขอโทษทีก็ดู ดูงี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แสงย้อนแสง อ่ะ ดูเนื้อพระ นี่ครับผมเนื้อพระ ดูเนื้อพระ เนื้อพระจะเป็น จะแตกดันขึ้นมา จากข้างในมาข้างนอกนะครับ ดูเนื้อชินนะครับ นี่ครับ ดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมา อันนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะ เป็นเนื้อชินนะครับเป็นแนวทางนะครับผม อของลพบุรีหรือเปล่ากุลพบุรีนะครับผม เพราะพระนาคปกก็หลายกุนะครับผม พามาดูเป็น ดูดูเนื้อชินกันดีกว่านี่นะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแตกข้างในจากข้างนอกนะครับ ของเก๊นี่ทำเสมือนเลยนะครับของเก๊จะ เนื้อจะแบบ เก่าอย่างนี้ครับแต่แต่มันไม่นวลตาครับผมดูง่ายๆนะครับ เนื้อเก่าแต่ไม่นวลตาเขาทำคราบไข่นี่ก็เป็น แห้งๆยังไงก็ไม่รู้ไม่มีความเก่าให้เห็นนะครับ เหมือนเป็นการทำพระขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ดูนะครับ แต่องค์นี้สวยมากนะครับมีตามีจมูกมีปาก ท่านด้วยนะครับ เป็นองค์นาคปกนะครับ นาคปกก็ปกปักรักษานะครับผม ปกปักรักษาป้องกันภัยอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับคน เกิดวันไหนก็ใช้ได้ครับเพราะเป็นรูปพระนาคปกปกป้องปกปักทุกคนนะครับปกปักรักษาทุกคน ที่บูชาที่ ทำความดีระลึกความดีศีลห้านะครับผม นี่นะครับใส่กรอบขึ้นแล้วก็สวยสวยนะครับ ขึ้นคอนี่ก็ไม่อายใครนะครับผม นะ เป็นพระที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ถ้ายิ่งองค์จริงๆยิ่งสวยนะครับผม นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าวัน หน้า เดี๋ยวหามาให้ดูกันใหม่ว่าจะได้พระอะไร มาให้ทุกท่านชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม